บทบรรณาธิการเนติบัณฑิตสมัยที่176 เล่มที่ 6 แพ่ง คำถามระหว่างสมรสคู่สมรสฝ่ายหนึ่งทำสัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ระบุให้บุตรเป็นผู้รับประโยชน์โดยนำเงินรายได้ที่ทำมาหาได้ในระหว่างการสมรสไปชำระเบี้ยประกันภัยก่อนมีการหย่าต่อมาเมื่อกรมธรรม์ครบกำหนดบริษัทผู้รับประกันภัยจ่ายเงินคืนตามกรมธรรม์ประกันภัย ดังนี้เงินดังกล่าวเป็นสินสมรสหรือไม่และเงินส่วนตัวที่คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งนำไปชำระค่าเบี้ยประกันภัยให้แก่ผู้รับประกันภัยภายหลังการหย่าเป็นสินสมรส หรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 5980/2564 ผู้ร้องจดทะเบียนสมรสกับจำเลยเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2521 และจดทะเบียนหย่าเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2549 ระหว่างอยู่กินด้วยกันเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2538 ได้มีการทำสัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์มีเงินปันผลกับบริษัทไทยประกันชีวิต จำกัดมีจำเลยเป็นผู้เอาประกันภัยมีเด็กชายยอและเด็กชายพอบุตรของจำเลยกับผู้ร้องเป็นผู้รับประโยชน์ระยะเวลาประกันภัย 20 ปีเริ่มสัญญาประกันภัยวันที่ 26 ธันวาคม 2538 ครบกำหนดสัญญาวันที่ 26 ธันวาคม 2558 เบี้ยประกันภัยราย 12 เดือนงวดละ 75,000 บาทระหว่างที่จำเลยกับผู้ร้องยังเป็นสามีภริยากันมีการชำระเบี้ยประกันภัยให้แก่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดจำนวน 647,000 บาทและภายหลังจำเลยกับผู้ร้องหย่าขาดจากการเป็นสามีภริยามีการชำระเบี้ยประกันภัยให้แก่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดจำนวน 54,400 บาทวันที่ 31 สิงหาคม 2558 ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของจำเลยเด็ดขาดเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้ยึดอายัดทรัพย์สินของจำเลยรวมทั้งเงินที่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดจ่ายให้จำเลยเมื่อกรมธรรม์ครบกำหนดอายุสัญญาเข้ากองทรัพย์สินของจำเลยด้วยคดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยว่าเงินที่ชำระเบี้ยประกันภัยส่วนหนึ่งเป็นเงินสินสมรสระหว่างผู้ร้องกับจำเลยผู้ร้องมีสิทธิ์ในเงินที่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดผู้รับประกันภัยคืนเมื่อกรมธรรม์ครบกำหนดหรือไม่เห็นว่าข้อเท็จจริงได้ความว่าในระหว่างจำเลยกับผู้ร้องอยู่กินเป็นสามีภริยา กันเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2538 ผู้ร้องดำเนินการจัดให้มีการทำสัญญาประกันภัยเอาประกันชีวิตของจำเลยกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดในลักษณะสัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์มีเงินปันผลจำนวนเงินเอาประกันภัย 1 ล้านบาทชำระเบี้ยประกันภัยราย 12 เดือนหรือปีละ 75,000 บาทมีระยะเวลา 20 ปีระบุให้บุตร 2 คนเป็นผู้รับประโยชน์โดยจำเลยเป็นคนลงนามในคำขอเอาประกันภัยและบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดออกกรมธรรม์ให้ในชื่อจำเลยแสดงว่าผู้ร้องกับจำเลยร่วมรับรู้ในการทำประกันชีวิตจำเลยครั้งนี้สัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทอน พับมีเงินปันผลมีลักษณะเป็นการประกันความเสี่ยงชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการเสียชีวิตของจำเลยเพื่อความมั่นคงของครอบครัวทั้งยังมีลักษณะเป็นการออมทรัพย์และการลงทุนเพื่อผลประโยชน์ที่บริษัทตกลงจะจ่ายคืนใน อนาคตด้วยประกอบกับผู้ร้องได้นำเงินรายได้ที่ทำมาหาได้ในระหว่างสมรสกับจำเลยไปชำระเบี้ยประกันภัยก่อนมีการหย่างวดที่ 1 ถึงงวดที่ 5 งวดละ 75,000 บาทงวดที่ 6 ถึงงวดที่ 9 และงวดที่ 11 งวดละ 54,400 บาทรวม 10 งวดเป็นเงิน 647,000 บาททสิทธิเรียกร้องตามสัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์มีเงินปันผลตามกรมธรรม์จึงเป็นทรัพย์สินที่จำเลยและผู้ร้องได้มาระหว่างสมรสจึงเป็นสินสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1474 1 และเป็นสินสมรสที่มีอยู่ขณะที่มีการหย่าเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2549 กุมภาพันธ์ 2549 เมื่อทางพิจารณาไม่ปรากฏว่าภายหลัดงอมีการหย่าจำเลยกับผู้ร้องได้มีการลดกลงแบ่งสินสมรสตามสัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์มีเงินปันผลตามกรมธรรม์สิทธิเรียกเกลี้ยงกรตามสัญญาประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์มีเงินปันผลตามกรมธรรม์พิพาทจึงยังคงมีสภาพเป็นสินสมรสที่ยังมิได้แบ่งและเมื่อกรมธรรม์ครบกำหนดในวันที่ 26 ธันวาคม 2558 บริษัทผู้รับประกันภัยจ่ายเงินคืนตามกรมธรรม์ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่าเงินที่บริษัทผู้รับประกันภัยจ่ายคืนจำนวน 671,000 บาทนี้เป็นสินสมรสที่จำเลยกับผู้ร้องมีส่วนเป็นเจ้าของ งออยู่ด้วยผู้คัดค้านคงมีอำนาจจัดการและระวบรวมเข้ากองทรัพย์สินของจำเลยแต่ไม่มีอำนาจจะรวบรวมเอาเงินส่วนของงอผู้ร้องเข้ากองทรัพย์สินของจำเลยในคดีล้มละลายและต้องคืนเงินส่วนนี้ให้แก่ผู้ร้องส่วนที่จำเลยและผู้ร้องจดทะเบียนหย่าเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 อันทำให้การสมรสสิ้นสุดและงอต่อมาในวันที่ 30 มกราคม 2550 ผู้ร้องนำเงินส่วนตัวไปชำระค่าเบี้ยประกันภัยจำนวน 54,400 บาทเป็นการที่ผู้ร้องซึ่งเป็นบุคคลภายนอกเข้าชำระหนี้แทนจำเลยเงินจำนวนนี้มิใช่เงินที่ผู้ร้องจะได้รับในฐานเป็นสินสมรสในคดีนี้หากแต่เป็นเรื่องที่ ผู้ร้องต้องไปว่ากล่าวเป็นกรณีอื่นต่างหากเมื่อผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินที่ชำระไปเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2550 คืนในคดีนี้และเงินที่บริษัทผู้รับประกันภัยคืนมาจำนวน 671,000 บาทรวมเงินจำนวนดังกล่าวไว้ด้วยจึงต้องหักเงิน 84,400 บาทออกจากเงินที่ผู้รับประกันภัยคืนมาโดยคำนวณเทียบเป็นสัดส่วนคงเหลือเงินสินสมรส 618,957.80 บาทและผู้ร้องมีสิทธิ์ได้รับคืนครึ่งหนึ่งจำนวน 309,478.90 บาท คำถามผู้จัดการมรดกของผู้ตายมบ.อำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจจะดัดทะเบียนโอนขายที่ดินทรัพย์มรดกของผู้ตายโดยทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกไม่ยินยอมแล้วเบียดบังเอาเงินที่ได้ไปเป็นประโยชน์ของตนเองหากผู้ซื้อที่ดินโดยสุจริตดังนี้ทายาทโดยธรรมผู้มีสิทธิ์รับมรดกจะขอเพิกถอนการจดทะเบียนขายที่ดินดังกล่าวได้หรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 215 2565 ผู้ตายมิได้ทำพินัยกรรมไว้จำเลยที่1จึงมีสิทธิและหน้าที่เพียงทำการอันจำเป็นเพื่อจัดการมรดกโดยทั่วไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้อันได้แก่การแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทโดยธรรมทุกคนเท่านั้นแม้ในการจัดการมรดกทั่วไปเพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทจำเลยที่จะอาจทำนิติกรรมจดทะเบียนโอนขายมรดกได้โดยไม่จำต้ององค์ได้รับความยินยอมจากทายาทแต่ต้องเป็นการกระทำเพื่อแบ่งทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทจำเลยที่1ไม่อาจกระทำการใดๆต่อทรัพย์มรดกโดยประการอื่นได้การที่จำเลยที่1มอบอำนาจให้จำเลยที่2จดทะเบียน โอนขายที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่3แล้วเบียดบังเอาเงินที่ขายได้เป็นประโยชน์ของจำเลยที่1และที่2ถือไม่ได้ว่าเป็นการจัดการมรดกโดยทั่วไปเพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทตามอำนาจหน้าที่ของผู้จัดการมรดกตามที่กฎหมายบัญญัติไว้หากแต่เป็นการกระทำใดๆกับที่ดินพิพาทซึ่งเป็นทรัพย์มรดกเพื่อประโยชน์องค์จำเลยที่1และที่2โดยทุจริตแม้จำเลยที่1จะกระทำโดยอาศัยสิทธิการเป็นผู้จัดการมรดกก็ไม่อาจกระทำได้หากปราศจากความยินยอมของทายาทโดยธรรมผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้ตายส่วนจำเลยที่3แม้จะรับฟังว่าซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แต่จำเลยที่3ก็ไม่ได้สิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทเพราะจำเลยที่3ซื้อจากจำเลยที่1ซึ่งขายที่ดินพิพาทแล้วเบียดบังเอาเงินที่ขายได้ไปเป็นประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่นอนอมิใช่เป็นการทำการอันจำเป็นเพื่อจัดการมรดกโดยทั่วไปตามที่กฎหมายให้อำนาจผู้จัดการมรดกให้กระทำได้จำเลยที่3จึงไม่มีสิทธิ์ดีกว่าจำเลยที่1ผู้ขาย โจทก์และเด็กชายอซึ่งเป็นคู่สมรสและบุตรของผู้ตายที่ยังมีชีวิตและมีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้ตายในฐานะทายาทโดยทำตามปพพ.มาตรา 1629 ฟ้องขอให้เพิกถอนการจดทะเบียนขายที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่1และจำเลยที่3ถือเป็นการใช้สิทธิ์ติดตามเอาคืนซึ่งทรัพย์สินจากผู้ไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้ตามปพพ.มาตรา 1336 หาใช่เป็นกรณีที่โจทก์และทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกได้มาซึ่งที่ดินพิพาทโดยทางอื่นนอกจากนิติกรรมไม่อาจอ้างการได้มาซึ่งที่ดินพิพาทที่ยังไม่ได้จดทะเบียนขึ้นต่อสู้จำเลยที่3ซึ่งซื้อที่ดินพิพาทมาโดยสุจริต และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ตามปพพ.มาตรา 1299 วรรค 2ไม่เมื่อจำเลยที่1จดทะเบียนโอนขายที่ดินพิพาทให้แก่จำเลยที่3โดยมิชอบดังกล่าวจึงมีเหตุเพิกถอนการจดทะเบียนที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่กับจำเลยที่3แต่จำเลยที่2เป็นเพียงผู้รับมอบอำนาจจำเลยที่1และไม่ได้ผลประโยชน์จากการขายที่ดินพิพาทจึงไม่ต้องรับผิดเป็นการส่วนตัว นายประเสริฐเสียงสุทธิวงศ์ บรรณาธิการ